<laughs>
ฮะ
ไม่รู้
มิโน
ไม่รู้โอ้ ไปดีค่ะแพทย์
สบายดีตอนเช้ามื้อนี้กิน
เช้า
breakfast
เช้าจักโมงนี่เช้าสิบโมง
เช้าสิบโมงเช้าสิบโมงวะ
เก้าโมงสี่สิบ
เก้าโมง
เบิ่งบรรยากาศยังก็เว้นเนาะทุกคนเนาะนี่บรรยากาศยังก็เว้นเฮา วิวคักได้อพุ่น สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะมื้อนี้เฮามา ลงมากินข้าวจากโรงแรมเนาะ เอเวอร์กิเอเวอร์กรีนเพลส กรุงเทพมหานครเนาะทุกคนเนาะ กินข้าวเช้าข้าวเช้ากัน จนสิสี่โมงแล้วจนสิสิบโมงแล้วเนาะ นี่แหละก็มากินบรรยากาศโรงแรม เฮานอนอยู่กับน้าจุ้ย โซเฟอร์ขับรถตู้เนาะกับ บ่าวคำแสกับผึ้ง เพิ่นบ่บ่พากันลงมา กินอาหารเช้าบ่คะ
สวัสดีอาหารเช้าพร้อมชุดนอน อันนี้คืออีหยัง
แฟนเจ้าบ่บ่ตื่นบ่ตื่นเลยคุมปลุกมันก็บ่มาอีก
นี่อันนี้คืออีหยังวะ
อิหยัง
บ่ฮู้
อ๋อทอดไก่บ่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไก่ป๊อบบ่ อาหารเช้าจะกินหยังเนาะทุกคนหลายอย่าง เฮาลงมากับน้าจุ้ยเนาะคำแสงกับผึ้งบ่ได้ลงมา
เอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ คาปูชิโน่
ไอ้ซดกาแฟเอง
สบายดีตอนเช้าครับ
สวัสดีครับน้าจุ้ยคน เจ้าของรถตู้เนาะทุกคนเนาะ เพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียง
อากาศเย็น
บ้านใกล้เรือนเคียงผมนั่นแหละก็เลย ว่าหาคนใกล้โต จ้างมาเหมามาดีกว่าเนาะ โอ้ตันดังยังมาเช้า เอ๊ะสิกินหยังวะ เขาก็เร่งหาแนวกินอยู่ กินอะไรสาวๆโอ้ กินเป็น
Breakfast
กินเป็นตาอ้วนเอ้ยกินเป็นตาจ่อย
ย่างย่าง
จอยกินอันไหน
พูด ในมุมพูด มึง โอ้กับข้าวโรงแรมเรา อันนี้ก็อาหารน่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่นเกาหลีกินบ่เป็น
เคยกินแบบ
อันนี้น่าจะกินบ่เป็นอีก คิดฮอดปลาแดกเด้ ปลาแดกจำปลาแดกบีบี
ก็สิแม่อาจจะแม่
ลูกกินหน่อยแท้มันสิจอย
How do you say good morning in Laos? สบายดี
สบายดีค่ะแพทตา
สบายดีตอนเช้ามื้อนี้กิน
เช้า
breakfast
เช้าจักโมงนี่เช้าสิบโมง
เช้าสิบโมงเช้าสิบโมงว่ะ
เก้าโมงสี่สิบ
เก้าโมงสี่สิบ
สวัสดีค่ะแม่แหล่คนงามคนกรุง
Good morning ตัวจริงก็บ่งาม ตัวในโฟนก็บ่งาม
ว่าเอาเอาถ่ายรูปบ่เอาถ่ายรูปบ่ให้ขึ้นมาไหน
ตัวนี้ตอนอาหารตอนเช้า
อ่ะแซ่บอะ
อาหารน้องแพนต้า
คือกินบ่เบิดบัดนี้ คือกินบ่เบิดบัดนี้
สิเซฟของแซ่บหลายแคปปูชิโน่บ่แซ่บ
ข้าวจี่
แซ่บบ่
แซ่บ
นี่ปัญหาสาวเฮา กาแฟกับข้าวครับ
<laughs>
อันนี้กับข้าวผมทุกคนเนาะ <coughs> ไม่ซ้ำนี่แหละ
ข้าวบ่กินเคยกินแล้วมื้อนี้
แต่ยากนะ
ข้าวเราบ่กินอยู่บ้านเราหลายอยู่ <laughs> เรากินแต่แนวอยู่บ้านอยู่บ้านเราบ่มีอะ
อยู่บ้านเฮาหลายแล้วเนาะ
เออข้าวบ่กินครับมื้อนี้
กินข้าว เป็นฝรั่งมือหนึงเลยทุกคน
อยู่บ้านกินแต่ข้าวจี่
ปกติกินแต่ปลาแดกกับแจ่วปลาแดกตำบักหุ่งไปซะปกติอยู่บ้านนะไอ้กินแต่ปลาแดกไอ้กินแบบนี้บ่ถนัดปานใดไอ้ไอ้กินฮอดปลาแดก
คือกัน
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งตำแซลมอน
เออ <coughs> เอาทุกคนเขาอยากกินข้าวเช้าเนาะ
ข้าวไม่เน้นเพราะเคยกินแล้ว
ข้าวบ่เน้นเนาะเพราะเราเคยกินแหละ
อ่าฮะ
เราลองทำตัวเป็นไฮโซหนึ่งวันหนึ่งมื้อนี้บ่หนึ่งวันหรอกน่าจะสองหลายวันอยู่เนาะถ้าแม่แหล่เพิ่นกลับนั่นแหละขอบคุณแม่แหล่เด้อที่เปิดโอกาสให้เราได้มีหมู่ได้อยู่หม้องนอนดีๆกินข้าวแซ่บๆนัวๆที่จัดทริปดีๆวันนี้มาลงมือกินแนวนี้เราก็บ่ถนัดปานใดเราถนัดแต่ปั้นข้าวเหนียวเนาะนะจุ้ยเนาะคำแรกเบิ่งอันนี้หมูพริกไทยดำอืมก็โอเคพอแซ่บอันนี้มันกินง่ายๆที่ว่ามันมันใกล้เมนูที่ว่าบ้านเรากินเนาะขัวไข่
คือเป็นตาแซ่บแท้น้อ
แซ่บ
อีหยังตัวนี้หวยกลาง
เห็ดบ่
ฮะเฮ็ดดอก
ทอดเห็ด
คนอยู่บ้านเราเขาไม่ โอ้คนแห้งหน่อยแห้งใจ
กินได้บ่ปู แล้วล่ะ มากินข้าวแล้วก็ย่างออกมาประตูนี้เนาะทุกคนเนาะ ย่างออกประตูนี้มันจะเป็นสระว่ายน้ำพอดีเนาะ
พัทยา
เออสระว่ายน้ำ
Hello baby. Good morning.
เบ้ Hello
Wake up from
Hello ครับผม <laughs>
How uh what is your name? Huh?
เบลู
Mino.
เมนูโอ
Yo.
้
English.
<laughs> Morning, good morning. <laughs>
Huh?
ฝรั่งจะหัก ที่พักเขาอยู่ห้องข้างบนปุ่น
โอเคเนาะ เฮ็ดสนาบานนั้นมันยังล่ะ
เออเนาะ
นะ
ยังไม่มีหน้าบ้านเนี่ยคือจะคัก
เบิ่งข้างๆนะย่างเข้าประตูไปอยู่ฝั่งซ้ายนะ
โอ้
หน้าโต
หมาผมนี่สิลงไปแล้ว หมาลงไปเล่นเบิดเนี่ย
บ่เป็นหยังทั้ง ทั้งหมาทั้งคนเนี่ยเล่นนำกันโลด
ว่ากินข้าวอิ่มแล้วก็สิ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพาไปน้องเบิ่งรีวิวตอนกลางเว็นเนาะ หม้องฮอบโรงแรมเฮาอยู่นี่แหละเดี๋ยวสิพาขึ้นไปห้องแล้วก็รีวิว ลงมาด้านล่างเนาะบรรยากาศกรุงเทพมหานครไปคนขึ้นไปในห้องกัน
ลูกขอโทษ
โอ้ยบรรยากาศ มีแต่ตึกโอ้ยอยู่บ่ได้ดอกแนวนี้ สิฮอดบ้านเด้ฮอดทุ่งนาพุ่นแหละ ตอนนี้เราก็ตัดภาพมาอยู่เทิงบนห้องแล้วทุกคนเนาะขึ้นมาเทิงห้องแล้ว เนี่ยบรรยากาศ ยามมื้อเช้าเรา อืม บรรยากาศยามมื้อเช้าห้องยามมื้อเช้า โอ้ตื่นแล้วบ่ อ้าวตื่นแล้วบ่ สิบเอ็ดโมงเลยเพื่อน
สวัสดีครับ
อีกชั่วโมงหนึ่ง
สวัสดีงาม
ฮะ
สวัสดีงาม
เออ เพิ่งก้อยกับ คำแสงยังพักผ่อนเนาะพากัน คือว่านั่นแหละพอกันดึกมันก็ มีนั่งเว้านั่งคุยกันนะโดนเธอออกโดนออกทริปนำกันเนาะออกทริปไทยลาว ยังแบบพาเบิ่งบรรยากาศยังก็เว้นเนาะทุกคนเนาะนี่บรรยากาศยังก็เว้นเฮา วิวคักได้อพุ่น ตึกอันนี้กำลังสร้างใหม่เนาะบ่ทันแล้วคัก นี่แหละบรรยากาศหลังห้องเฮา คือว่าวิวก็ดีเนาะ สระว่ายน้ำโอ้ มีชุดบิกินี่สีชมพูข้างล่างพร้อมเว้ย วิวดีวิวดี นี่แหละทุกคนเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้า กำลังวิวกำลังดี นี่แหละมีห้องนอน ห้องนอนนอนก็ได้จุยกินข้าวอิ่มแล้วก็ พักผ่อนท่า พอออกเดินทางไปยังก็ไป ล่องเรือนั่นเนาะจุยเนาะ เพื่อนยังก็ล่องเรือยังก็ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา
ออกน้ำเจ้าพระยา
ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะทุกคน อามันเนาะคนไทยก็ยังบ่เคยไปกันล่ะนี่ อาศัยบารมีแม่แหล่นี่แหละกับเพชรเพชรชาเนาะ นี่ บรรยากาศอีกมุมหนึ่งเนาะ นี่เป็นรถไฟ บี ที เอส เนาะ บรรยากาศโอ้ บรรยากาศแล้วก็ดีนะทุกคน บรรยากาศ รถไฟฟ้า บี ที เอส แล่น ถ้าให้เฮามาอยู่อีหลีเฮาอยู่บ่ได้ดอกเนาะกรุงเทพนี่มันโอ้ แต่ได้น้อยความฝันนี่มีแต่อยากมาอยู่เด้ มากรุงเทพน้อยนึงก็ดีใจ อยากมาอยู่อยากมาทำงานอยากมานั่นมานี่แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาแล้ว ให้มาอยู่นี่ เงินเดือน สองสามหมื่นบาทนี่บ่อยากมาอยู่เลย มันใช้ชีวิตยากเนาะทุกคนเนาะมัน แล้วแต่ผู้มักกันเลยคือว่านะแต่ว่าผมมักไลฟ์สไตล์แบบ อยู่บ้านๆแบบ จับแจ่วจับปลาแดกขี่รถไปหันไปนี่สบายถ้าอยู่กรุงเทพนี่มันขี่รถเดินทางยากนะ อยู่เมืองหลวงไทยนี่เนาะ อันนี้เป็นทริปไทยลาวเนาะฮักแพงกันไอ้ยบ่แม่นทริปไทยลาวอเมริกาเนาะ สามประเทศมาพ้อกันก็ม่วนเนาะ ขอบคุณแม่แหล่กับเพชรชาเด้อเนาะที่มอบโอกาสดีๆให้เนาะฮักแพงกัน ถ้าบ่มีแม่แหล่ก็รอบนี้ก็น่าจะบ่ได้มานอนโรงแรมหรูๆไปหันไปนี่กินแนวแซ่บๆนัวๆเนาะแบบ โอ้แม่แหล่เราเต็มที่แฮงเนาะแบบบ่ต้องบ่ได้เฮาบ่ได้เอ่ยบ่ได้ขอหยังเนาะมีแต่แบบอ่ะซื้อนั่นนี่อ่ะอยากให้กินอยากให้กินอยากอยากให้กินนั่นกินนี่กินทุเรียนกินนั่นกินนี่เฮาแบบซื้อให้ผู้ละแพ็คผู้ละผู้ละแพ็คผู้ละแพ็คแบบซื้อให้ฮอดนะคนขับรถเฮาก็แถวบ้านน้าจุ้ยแถวบ้านเฮาก็ซื้อให้แบบให้กินแหน่ให้เสื้อผ้าน้าจุ้ยแบบให้นั่นให้นี่น้าจุ้ยคนขับรถเฮานี่เนาะคนขับรถตู้แม่แหล่แบบว่าโอ้ดีหลายเนาะดีกับกับทุกคนนั่นแหละดีกับเบิดทุกคนเลยเนาะทีมงานที่เฮามานี่แหละอยากให้เมียมานำเด้เนาะเสียดายเมียบ่ได้มาแบบผมบ่ค่อยได้มีใช้ชีวิตมาแบบนี้แบบออกเดตออกหยังแบบพาเมียมาเนาะแบบในใจอยากพาเมียมาพู้นแหล้วมันนั่งคักเนาะอยากให้เมียมานำน่ะอยากให้เมียมาแบบสวีทกันหน่อยหนึ่งจั่งซี้นะแบบบ่บ่ค่อยบ่ค่อยมีโอกาสเนาะคบกันมาสิบปีกว่าละประมาณสิบสิบเอ็ดปีในใจก็อยากพาพ่อพาแม่มานำนั่นแหละแบบแต่มันก็เป็นแค่ความฝันเราเนาะแต่ว่าคนเรามันต้องมีความฝันอยู่แล้วแหละอยากให้พาเมียมาแบบนี้แล้วก็อยากพาพ่อแม่ผมมาแบบนี้พาพ่อแม่สวรรค์มาแบบนี้ไปทะเลแหน่จั่งซั้นจั่งซี้แต่มันเป็นแค่บ่ได้ว่าเป็นแค่ความฝันแบบเราเราตั้งเป้าหมายไว้เนาะทุกคนเนาะแบบอยากพาพ่อพาแม่มาเกิดมาผมบ่เคยพาเลาไปหั้นไปนี่แบบต่างจังหวัดไกลไกลเลยเนาะเต็มที่ก็ขี่รถส่ำห้าสิบโลหกสิบโลร้อยโลแค่นี้บ่เคยออกมาแบบต่างจังหวัดแบบนี้ถ้าเว้าแล้วมันโอ้มันเป็นวิวๆเนาะทุกคนถ้าเว้าเรื่องนี้แบบคือว่าทุกคนน่าจะเข้าใจเนาะพ่อแม่จั่งใดก็สำคัญที่สุดนั่นแหละมีโอกาสลูกจั่งสิพามาเที่ยวเด้อถ้าแม่กับพ่อเบิ่งคลิปนี้เนาะรอเบิ่งความสำเร็จลูกซะก่อนตอนนี้ก็อยากให้พ่อแม่ภูมิใจเนาะเพราะว่าอย่างน้อยก็มีคนรักคนเมตตาเอ็นดูเราเอ็นดูผมนั่นแหละขอบคุณที่พ่อแม่สอนเราให้ให้เราเป็นคนแบบนี้เนาะนี่แหละบรรยากาศว่าทุกคนเนาะจั่งสิโอ้ยบรรยากาศก็ดีดีนอนนี่อยากให้เมียมานอนข้างๆกับนอนบรรยากาศเอาบรรยากาศแนวนี้เนาะอยู่กรุงเทพมหานครเรานี่
เป็นจังมือ
ไปทุกคนเนาะ จะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ
โอ้สองกาครึ่งเลยบ่
ขอบคุณที่เบิ่งเราจนจบคลิปอาหารเช้าเราก็ กินเรียบร้อยแล้ว พ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบาย
ต้มต้มต้มมาไปสมุ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเดือนนี้บ่ โอ้ยี่สิบแปดมื้อ